ขณะเดียวกันมีความคิดเห็นจากนักวิชาการในสหรัฐอเมริกานะคะที่แสดงความเห็นต่อการเลือกตั้งในประเทศไทยว่าชัยชนะของพรรคเพื่อไทยนั้นสอดคล้องกับสถานการณ์ปฏิวัติประชาชนในโลกอาหรับค่ะนั่นก็คือเป็นจุดเปลี่ยนที่ประชาชนปฏิเสธการชี้นำของชนชั้นผู้นำเดิมและต้องการกำหนดอนาคตตัวเองในระบบการเมืองขณะที่นักวิเคราะห์ต่างชาติจำนวนหนึ่งก็แสดงความเห็นนะคะว่าพันตำรวจโททักษิณชินวัตรคือศูนย์กลางทางการเมืองของไทยในอนาคตค่ะสำนักข่าว AP วิเคราะห์ว่าอนาคตที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนในเวลานี้ก็
Strongly,
คือพันตำรวจโททักษิณชิน
and they want to support my party to show them that
วัตร ยังคงเป็นศูนย์กลางทาง การเมืองของไทย
they need
และการตกลงเข้าร่วมรัฐบาลผสมครั้งนี้เป็นไปอย่างรวดเร็วผิดธรรมชาติการเมืองไทยที่มักจะต้องผ่านการเจรจาต่อรองกันอย่างคร่ำเครียดกว่าจะจัดสรรแบ่งปันตำแหน่งได้ลงตัว
to bring back reconciliation
ด้านสำนักข่าว CNN มุ่งเน้นไปที่ปัญหาความแตกแยกภายในชาติค่ะ CNN ระบุว่าเวลานี้ทุกฝ่ายในไทยพยายามหลีกเลี่ยงประเด็นที่จะทำให้เกิดความขัดแย้งดังนั้นรัฐบาลใหม่ภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรก็คงพยายามเดินหน้าแก้ปัญหาปากท้องอย่างที่ให้สัญญากับประชาชนไว้ในช่วงหาเสียง แต่สื่อชั้นนำของโลกทุกแห่งเข้าใจดีว่าความขัดแย้งในไทยนั้นเกิดจากการที่กลุ่มชนชั้นนำเดิมพยายามจะต่อสู้เพื่อรักษาฐานอำนาจผลประโยชน์และอภิสิทธิ์ของตัวเองไว้จากผู้ที่จะมาแย่งไปซึ่งนำขบวนโดยพันตำรวจโททักษิณ หนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ในสหรัฐได้เสนอความเห็นของศาสตราจารย์ชาลส์คีผู้เชี่ยวชาญการเมืองไทยแห่งมหาวิทยาลัยวอชิงตันในเมืองซีแอตเทิลโดยนายชาลส์คีระบุว่าแม้จะไม่มีสัญญาณเชื่อมโยงโดยตรงให้เห็นแต่ว่าชัยชนะอย่างถล่ม ทลายของพรรคการเมืองที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของพันตำรวจโททักษิณอีกครั้งเหมือนในครั้งนี้สะท้อนสอดคล้องกับกระแส
Some period of political development, you need clean slate.
ปฏิวัติประชาชนที่กำลังเกิด
If you were to have the people with a lot of
ขึ้นในโลกอาหรับ
political background
ศาสตราจารย์ชาวอเมริกันอธิบายว่าพรรคเพื่อไทย
and come to reconciliation, it's
มีฐานเสียงเป็นชนชั้นแรงงานยากจนซึ่ง
maybe
เป็นชาวไทยส่วน
but now because he has no political background
ใหญ่ ดังนั้นจึงเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เห็นว่าประชาชน
and
ส่วนใหญ่ทั้งในไทยและชาวโลกอาหรับต่างก็ต้องการเข้ามามีอิทธิพลในระบบการเมืองมากขึ้นซึ่งกรณีนี้ถือเป็นจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชนชั้นผู้ปกครองเดิมไม่กล้าเข้ามาแทรกแซงอย่างที่เคยทำกันเป็นประจำค่ะ
maybe not that.